ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงวิเคราะห์สรุปดุเดือดก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดุเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ 264 กันเนาะก็เรียกได้ว่าไอตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีข้อมูลสำคัญสำคัญเหมือนกับตอนก่อนหน้านี้ และถึงแม้จะเป็นแบบนั้นก็ไม่ควรพลาดตอนนี้อยู่ดี เพราะมันจะขาดตอนไงแถมในตอนนี้พวกเราก็จะได้เห็นความหัวรั้นของ yuno กันอีกด้วย ส่วนที่เด็ดของในตอนนี้มันจะอยู่ในช่วงท้ายๆเนื่องมาจากว่าคนที่ท่านผู้ชมก็รู้ว่าใคร เขาได้ปรากฏตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นถามกันจังว่ามันหายไปไหน อารมณ์แบบเห็นหน้ามันปุ๊บผมนี่ฮาทันที สงสัยมันอาจจะมีพลังงานบางอย่างหรือเปล่า ความเดิมจากตอนที่แล้วเนสได้ทำการเปิดเผยความลับสุดยอดที่ได้ไปโดมาจากอาณาจักรสเปซทำให้ทุกคนในที่ประชุมรู้ว่าแผนการที่แท้จริงของดาร์คไทแอดมันคืออะไรทำไปทำไม มีความอันตรายอย่างไรบ้าง ประมาณว่าเปิดเผยก็ยังหมดเปลือกกันเลยทีเดียว และเนสก็ยังได้ลั่นวาจาต่อหน้าทุกคนในที่ประชุมอีกว่า เขาคนนี้นี่แหละ ที่จะฝึกไก่อย่าง asta ให้กลายเป็นสุดยอดนักรบของอาณาจักรให้จงได้ พอมาในตอนที่ 264 มันก็จะเป็นคำพูดต่อเนื่องของเนสมาจากตอนที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งเนสได้พูดเอาไว้ว่าด้วยเวทมนต์ของฉัน พวกเราสามารถแทรกซึมเข้าไปในปราสาทของอาณาจักรสเปซได้ โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น และพวกเราก็จะทำการปัดประสาทพวกเขาเพื่อให้พวกเขาแยกออกจากกัน และนี่คือข้อมูลเบื้องต้นของพวกผู้นำของดาร์คไทแอดดันเต้ไอ้ผู้ใหญ่หน้าแก่ ใช้เวทมนต์แรงโน้มถ่วงและเวทมนต์ร่างกาย vanica ใช้เวทมนต์คำสาปและเวทมนต์โลหิต ส่วนอีกคนนึงจะใช้เวทมนต์มิติและเวทมนต์กระดูก เขาคนนี้มีชื่อว่า zenon พ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อ แต่อย่างไรก็ตามเวทมนต์ของฉันไม่สามารถพาคนจำนวนมากๆเข้าไปด้วยได้ ดังนั้นฉันจึงจำเป็นต้องเลือกบุคคลที่มีโอกาสมากที่สุดในการเอาชนะ เพื่อที่จะเข้าไปกับฉันด้วย เมื่อแจ็คได้ฟังที่เนสอธิบายมาแบบนี้แจ็คก็ได้พูดไปว่าเฮ้ยไม่ต้องเรื่องเยอะหรอกนะมันก็เห็นกันอยู่ทนโท่ษนายก็เลือกเอาจากพวกเราหัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์นี่แหละฝีมือระดับ god กันทั้งนั้น ก็เรียกได้ว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมีคนที่จะเข้าไปในปราสาทของอาณาจักรสเปซกับเนสสัก 3-4 คนจะได้เข้าไปจับคู่ปะทะร่างกายกับพวกผู้นำของดาร์คไทแอดถ้าเกิดให้เดาคนที่จะเข้าไปกับเนสก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ ก็ต้องมี asta กับ yuno แน่ๆนะครับส่วนโนเอลอาจจะตามมาทีหลัง และถึงแม้ว่าแจ็คมันจะปากไม่ค่อยดีไปบ้างอะไรบ้าง แต่การตัดสินใจในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลย ตอนที่เนสบอกว่าจะคัดคนเข้าไปในปราสาทแจ็คมันก็พูดประมาณว่าคัดใครไปก็ได้ที่เป็นหัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์น่ะซึ่งแบบนี้มันหมายถึงว่าแจ็คมันไม่ได้มองว่าตนเองแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนะ เอาง่ายๆก็คือแจ็คมันไม่ได้หยิ่งเลย แค่มองถึงความเป็นจริงออกเท่านั้น ว่าควรจะทำอะไรยังไงตอนไหน ก็ต้องมารอดูกันว่าถ้าแจ็คมันได้แสดงฝีมือที่แท้จริงออกมาเนี่ยมันจะโหดสัตว์รัสเซียสักแค่ไหน เพราะแค่ความคิดความอ่านก็ดูท่าจะไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาซะแล้ว ส่วน yuno ที่ได้ยินคำว่า zenon เข้าไป yuno ก็ถึงกับเกิดอาการเกร็งขึ้นมาในทันที yuno ก็เลยยืนขึ้นมา จากนั้นก็พูดกับเนสไปว่าให้ผมไปกับคุณด้วยได้โปรดเถอะครับ ผมรู้ดีว่ามันคือความยโสโอหังของผมที่ถามออกไปแบบนั้น แต่ก็ถือซะว่าผมขอร้องคุณก็แล้วกันนะครับพอแจ็คได้ยินที่ yuno พูดออกมาแบบนี้แจ็คก็ได้บอกกับ yuno ไปว่าทำไมแกถึงได้ทำตัวงองแงงจังฟะ แกเคยโดนไอ้พวกนั้นตบเกรียนแตกมาแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่หรือไง เจ้านั่นไม่เอาคนอย่างแกไปด้วยหรอกนาว้าย ทางด้านของฟูเอโกเลออนก็พูดทำนองเดียวกับแจ็ค โดยที่ฟูเอโกเลออนพูดว่า yuno พวกเราเข้าใจความรู้สึกของนายดี แต่การอยู่ที่นี่และปกป้องอาณาจักรโคเวอร์มันก็เป็นภารกิจที่สำคัญไม่แพ้กัน ส่วนเนสที่ได้เห็นความจริงจังอย่างแรงกล้าของ yuno เข้าไปเนสก็ได้ยิงคำถามไม้ตายใส่ yuno ไปว่า คือว่าฉันมีบางสิ่งที่อยากจะถามกับนายอยู่เหมือนกัน ก็กำลังต่อต้านที่อยู่ที่อาณาจักรสเปซที่เป็นขั้วตรงข้ามกับพวกดาร์คไทแอดเมื่อวันก่อนหนึ่งในสมาชิกของกองกำลังต่อต้านนั้น ได้เข้ามาในอาณาจักรโคเวอร์อย่างลับๆ ฉันเชื่อมั่นว่าสมาชิกของกองกำลังต่อต้านคนนั้นเขาต้องอยู่ที่ที่พักของนายแน่ๆ หรือนายจะบอกว่ามันไม่ใช่เขากันล่ะ นายน่ะ เป็นใครกันแน่พ่อหนุ่มเอ๋ยแม่ไอผมก็ไม่รู้ว่าเนสมันเป็นสายลับหรือว่าเป็นอับดุลกันแน่นะ แบบไม่ว่าใครจะทำอะไรที่ไหนเขารู้หมด ถามอะไรมาก็ตอบได้ หญิงรู้จักชายรู้จัก นี่ขนาดตะลุงลับเข้ามาอย่างลับๆเนสมันยังรู้เลย ช่างเป็นคนที่น่ากลัวจริงๆนะสำหรับเนสเนี่ย เมื่อ yuno เจอยิงคำถามบี้แบบนี้เข้าไป yuno จึงต้องเล่าให้ทุกคนในที่ประชุมฟังว่า ผมจะบอกความจริงให้ก็ได้ จริงๆแล้วผมก็คือเจ้าชายของอาณาจักรสเปซพอทุกคนในที่ประชุมทราบว่า yuno เป็นเจ้าชายของอาณาจักรสเปซทุกคนก็เกิดอาการตกใจขึ้นมาเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ asta นี่สิครับตกใจจนสติแตก แล้วก็ได้ตะโกนว่านาดีเจ้าชายของอาณาจักรสเปซอย่างนั้นเหรอ มันเป็นแบบนั้นจริงดิ yuno เหลือเชื่อว่า my friend yuno ก็ได้ตอบ asta ไปว่า ใช่ คือมันชัดเจนมากว่าตอนนั้นพวกเขาพาฉันหนีเข้ามาที่อาณาจักรโคลเวอร์ในทันที เมื่อพวกกบฏที่ต่อต้านราชวงศ์โผล่หัวออกมา ทางด้านโนเซลที่ได้รับรู้ว่า yuno คือเชื้อพระวงศ์โนเซลก็ได้คิดในใจคนเดียวว่า แบบนี้นี่เอง ถ้าเกิดว่าเขาคือเชื้อพระวงศ์มันก็จะสามารถอธิบายได้ถึงเวทมนต์ของเขา และ yuno ก็ยังได้เล่าต่อถึงเรื่องที่เนสถามไปอีกว่า คนที่เป็นสมาชิกของกองกำลังต่อต้านที่อยู่ที่ที่พักของผม เขาเป็นบริวารของราชวงศ์เดิมของอาณาจักรสเปซเขาคนนี้รู้เรื่องเกี่ยวกับศัตรูทั้งหมด รวมทั้งยังรู้ทุกซอกทุกมุมของปราสาทอีกด้วย ส่วนแจ็คที่ได้ฟังว่า yuno เอาคนของอาณาจักรสเปซมาไว้ที่หน่วยรุ่งอรุณสีทอง แจ็คจึงได้พูดกับ yuno ไปว่า การที่ไม่ปล่อยให้แกจัดการเรื่องอาณาจักรสเปซมันก็คงจะเป็นความคิดที่ดีแล้วนะไอ้บริวารคนนั้นอาจจะเป็นสายลับที่ไม่เป็นมิตรก็ได้ เวรกรรมจริง ๆ หรือว่าแกเองก็เป็นหนึ่งในคนพวกนั้นกันล่ะฮะ เมื่อ yuno เห็นแจ็คบ่นมาแบบนี้ yuno ก็ได้ตอบข้อสงสัยของแจ็คไปพร้อมๆกับเล่าเรื่องราวตอนที่หน่วยรุ่งอรุณสีทองโดนกระทืบออกไปว่า ถ้าผมไม่ใช่คนที่ช่วยเขาเอาไว้ มันจะดูไม่มีเหตุผลไปหน่อยหรือไง และมันก็ไม่ใช่ผมเพียงแค่คนเดียวหรอกนะ นับตั้งแต่เกิดซาก้าสงครามเอลฟ์พวกคุณทุกคนต่างก็เกิดความสงสัยในตัวของคุณแวนเจินขึ้นมาด้วยใช่ไหมล่ะ ซึ่งผมก็ไม่สามารถกล่าวโทษพวกคุณได้ ถ้าหากจะคิดกันแบบนั้น เพราะในท้ายที่สุดแล้ว คุณแวนเจินก็ไม่สามารถเลือกได้ระหว่างมนุษย์กับเอลฟ์แต่นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้ต้องทนทุกข์กับความเจ็บปวดมาจนถึงตอนนี้ คุณแวนเจินต้องต่อสู้แบบไม่มีพักอย่างจริงจังมากกว่าใครๆที่เป็นอัศวินเวทมนต์เหมือนกับเขา ในตอนที่ผมโดนไอ้หน้าหล่อนั่นกระทืบ ผมก็ได้สลบไปแป๊บหนึ่งแต่ผมก็จำได้ว่าได้เห็นบางสิ่งบางอย่างเข้า ในขณะนั้นเขาคนนั้นได้ทำการต่อสู้ คุณแวนเจินกำลังปกป้องสมาชิกของหน่วยรุ่งอรุณสีทองแบบสุดความสามารถ จากนั้น yuno มันก็ได้นึกย้อนไปในตอนที่แวนเจินกำลังปะทะร่างกายกับ zenon อย่างดุเดือดเลือดพล่าน โดยในช่วงเวลาดังกล่าว zenon มันได้พูดกับแวนเจินเอาไว้ว่านายควรจะทิ้งพวกขยะที่เป็นภาระออกไปซะบ้างนะ เพื่อที่นายจะได้มีสมาธิกับการต่อสู้มากกว่านี้ แต่นายก็เลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นเพราะว่านายเลือกที่จะเก็บขยะที่เป็นภาระแบบนั้นเอาไว้นายถึงต้องพบกับความพ่ายแพ้ทางด้านของแวนเจิลที่ได้ฟัง zenon บอกมาแบบนี้แวนเจิลก็ได้พูดกับ zenon ไปว่าจะให้ฉันทอดทิ้งคนอย่างพวกเขาไปได้อย่างไรกันล่ะฉันทำให้พวกเขาต้องเดินผ่านขวากหนามที่แสนเจ็บปวดถึงแม้จะเป็นแบบนั้นพวกเขาก็ไม่เคยสาปแช่งฉันพวกเขาสามารถกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งและกำลังก้าวไปข้างหน้าสมาชิกของหน่วยรุ่งอรุณสีทองคือความภาคภูมิใจของฉันและก็เป็นความฝันของฉันก็เรียกได้ว่าสาเหตุที่แวนเจิลมันแพ้มันมีอยู่2อย่างหลักๆด้วยกันนะครับ 1. แวนเจิลมันมีความคิดที่ว่าตนเองอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ไม่อยากจะต่อสู้กับใครไม่อยากจะทำร้ายใครแต่ก็อยากได้ความสงบสุขมาแบบฟรีๆ 2. สมาชิกในหน่วยรุ่งอรุณสีทองที่แวนเจิลมารักนักรักหนานี่แหละที่เป็นภาระในการต่อสู้ของแวนเจิลอย่างแท้จริงไม่ใช่ว่าแวนเจิลมันแพ้เพราะกากแต่แพ้เพราะคนที่อยู่รอบๆตัวแวนเจิลมันกากซะจนเกินเยียวยาแล้วจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันซึ่ง yuno มันก็ไม่หยุดพูดสักทีคือตอนนี้แค่ตอนเดียว yuno น่าจะพูดเยอะกว่าตอนอื่นๆรวมกันซะอีกนะแบบพูดเยอะเกินสงสัยว่าจะอัดอั้นโดยที่ yuno มันได้พูดต่อไปอีกว่านั่นแหละคือภาพของคุณแวนเจิลที่ผมได้เห็นเพราะว่าเขาคอยปกป้องพวกเราในขณะที่เขาต่อสู้เขาก็เลยโดนรวบตัวเอาไปถึงแม้ว่าเขาจะเคยเป็นคนทรยศที่หันหลังให้กับอาณาจักรแต่สำหรับพวกเราแล้วเขาคือคนใจดีมีเมตตาพ่อพระที่สุดเป็นกัปตันที่น่าไว้วางใจมากที่สุดในทุกๆอย่างไอนาหล่อ zenon มันคิดว่าคงจะฆ่าล้างโคตรหน่วยรุ่งอรุณสีทองไปหมดแล้วมันก็เลยไม่ได้เช็คพวกเราให้ละเอียดพวกเรายังมีชีวิตอยู่ด้วยเวทมนต์ของคุณแวนเจิลที่ได้ช่วยชีวิตของพวกเราเอาไว้พวกเราหน่วยรุ่งอรุณสีทองคือหน่วยอัศวินเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรโคเวอร์สิ่งที่คุณแวนเจิลเลือกมันถูกต้องแล้วที่เขาปกป้องพวกเราเอาไว้พวกเราต้องการจะไปเพื่อที่จะพิสูจน์สิ่งเหล่านั้นผมจะต้องเป็นหนึ่งในคนที่จะไปช่วยคุณแวนเจิลให้ได้เลยละอารมณ์แบบว่ากว่าจะพูดจบได้เล่นเอาซะเกือบหมดตอนกันเลยทีเดียวก็บอกได้เลยว่าตอนนี้ yuno เหมาคนเดียวทั้งตอนสมกับเป็นลูกรักของอาจารย์ทาบะตะยูกิจริงๆและในระหว่างที่ yuno มันกำลังขี้โม้ถึงนู่นนี่นั่นอยู่นั้นพลังเวทของ yuno มันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทางด้านของแจ็คที่สัมผัสได้ถึงพลังเวทอันมหาศาลของ yuno แจ็คก็ได้คิดในใจคนเดียวว่านี่มันอะไรกันครับเนี่ยพลังเวทแบบนี้และแจ็คก็ได้บอกกับ yuno ไปว่าเจ้าหนูน้อยแกน่ะเลิกเห่าโดยที่ไม่มีใครถามได้แล้วนะลำไยว่าจะจบตอนอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยเมื่อซิลพูดลมของ yuno เห็นว่า yuno โดนพูดจาลบหลู่ซิลจึงได้ทำหน้าตาแบบดุจัดๆจากนั้นก็เถียงแจ็คแทน yuno ไปว่าแล้วนายจะเงียบได้หรือยังฉันกำลังเก็บสะสมมานาเอาไว้ตรงนี้เพื่อที่พวกเราจะได้สามารถกำจัดไอ้กระดูกเฮงซวยนั่นให้จงได้ yuno จะเป็นคนที่ไม่แพ้ใครอีกต่อไปแล้วก็บอกได้เลยว่าจากคำพูดของซิลนี่เหมือนกับว่า yuno มันจะ buff ตัวเองขึ้นมาอีกแล้วนะครับแบบไม่ต้องฝึกหัดอะไรทั้งนั้นอยู่ดีๆก็โหดขึ้นมาได้เองไอ้ผมได้ยอมใจเขาจริงๆนะสำหรับไอ้คนคนนี้ไหนๆก็จะเก่งขึ้นแล้วขอให้อาจารย์ทาบะตะยูกิเพิ่มร่างใหม่ให้ด้วยก็แล้วกันมันจะได้มีราศีทัดเทียมกับแขนขวาของ asta พอเนสได้เห็นการเปิดโปงของ yuno เข้าไปเนสก็ได้คิดในใจคนเดียวว่าดูเหมือนว่าเขาก็อาจจะมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะเนาะจากนั้นเนสก็ได้พูดกับ yuno ไปว่าฉันก็ไม่ได้เกลียดคนที่เหมือนกับนายหรอกนะส่วน asta ที่ยังมึนๆงงๆอยู่ว่ามันคุยอะไรกันวะเขาก็ได้บอกกับ yuno ไปว่าถึงแม้ว่านายจะเป็นเจ้าชายของอาณาจักรสเปซหรือจะเป็นรองหัวหน้าหน่วยของหน่วยรุ่งอรุณสีทองก็ตามนายก็ยังคงเป็นนายไม่ได้เป็นนางสาวนะ yuno และเนสก็ได้พูดกับทุกคนในที่ประชุมไปว่า พวกเราจะเดินทางไปที่อาณาจักรสเปซกันในอีก 2 วันนับจากนี้ โดยที่พวกเราจะไปกันในตอนเช้า และฉันก็จะส่งเรื่องกลยุทธ์ที่พวกเราจะใช้กันให้ในภายหลังทางด้าน asta ก็ได้พูดกับ yuno ไปอีกว่า ไปตบเกรียนในพวก Dark Triad แล้วก็ช่วยหัวหน้าของพวกเรากลับมาให้ได้กันเถอะ คือถ้าเกิด asta มันพูดมาแบบนี้ คนที่จะไปที่ปราสาทของอาณาจักรสเปซเป็นล็อตแรกก็คงจะมีเนส asta yuno อย่างแน่นอนนะ ถ้าเกิดพูดกันมาแบบนี้ ส่วนฟูเอโกเลออนก็เกิดสงสัยในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่อาณาจักรฮาร์ดเช่นกัน ว่าอาการของที่อาณาจักรฮาร์ดนั้นเป็นยังไงกันบ้าง จึงได้ถามออกไปว่าถ้าเป็นแบบนั้น ฉันก็อยากจะถามไปที่อาณาจักรฮาร์ดเพื่อขอความช่วยเหลือจากพวกเขาเช่นกัน และชาลอตก็ได้พูดต่อจากฟูเอโกเลออนไปอีกว่านั่นสินะ เพียงแต่ว่าพวกเราไม่สามารถติดต่อกับพวกเขาได้เลย ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ฉันก็บอกไม่ได้อย่างเต็มปากว่าอาจจะมีบางสิ่งเกิดขึ้นที่นั่น พอแนชได้ฟังที่ทั้งสองคนนี้พูดออกมาแนชก็ได้บอกทั้งคู่ไปว่า เมื่อวานนี้พวกผู้นำของ Dark Triad หายหัวออกไปจากปราสาทกันทุกคนเลย ด้วยความที่พวกเขาทั้ง 3 คนไม่อยู่ ฉันก็เลยสามารถทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เพื่อเข้าไปรวบรวมข้อมูลของอาณาจักรสเปซไว้ได้มากมายยังไงล่ะ แต่ฉันก็คาดการณ์ว่า vanica อาจจะเข้าไปทำการโจมตีอาณาจักรฮาร์ดจนเละเทะไปแล้วก็ได้ทางด้าน asta ที่ได้ยินว่าอาณาจักรฮาร์ดมีโอกาสที่จะโดนโจมตี asta ก็เกิดอาการเกร็งขึ้นมาในทันที อารมณ์แบบเป็นห่วงเพื่อนจัดๆหรือว่า asta จะห่วงโนเอล อันนี้ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ เพราะว่าโนเอลโนหนึ่งอะครับ my friend จากนั้นภาพก็ตัดไปที่อาณาจักรฮาร์ดพวกเราก็จะได้พบว่าโนเอลยังมีชีวิตอยู่ สภาพร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บมาบาดแผลต่างๆ ก็เหมือนจะหายดีแล้ว ซึ่งไอการที่โนเอลรอดตายมาได้ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนมาช่วย แล้วคนที่มาช่วยโนเอลก็ได้พูดกับโนเอลไปว่า ในที่สุดเธอก็ตื่นขึ้นมาสักที นอนอู้มาหลายตอนเลยนี่ พอโนเอลได้เห็นใบหน้าของคนที่มาช่วยตนเองเอาไว้ โนเอลก็เกิดอาการตกใจขึ้นมาเป็นอันมาก แบบเหลือเชื่อว่าไอ้บุคคลคนนี้มันจะเป็นคนที่สามารถทำตัวเป็นประโยชน์ได้ด้วย เมื่อโนเอลตั้งสติได้ก็ได้เรียกชื่อของไอ้คนที่มาช่วยออกไปว่า นายคือพาโทรี่เด็กกระโปกอย่างนั้นสินะ แม่ก็เรียกได้ว่าในที่สุดบุคคลที่ท่านผู้ชมคิดฮอดก็ปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับแถมไม่ได้ออกมาคนเดียวด้วย มากันครบแก๊งเลย คือมีทั้งไรอาฟาน่าเวตโตก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าพาโทรี่เด็กกระโปกจะมาสร้างวีรกรรมความบรรลัยให้กับเนื้อเรื่องอีกหรือเปล่าก็ไอตอนทำสงครามเอลก็จัดซ้ามหาเทพจูเลียสโดน nerf แถม ritch ที่เป็นผู้นำของเอลก็ยังต้องยกกายเนื้อของตนให้กับพาโทรี่เด็กกระโปกไปอีก นี่เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของความยิ่งใหญ่ของคนคนนี้เท่านั้นนะ ผมบอกได้เลยว่าการที่พาโทรี่เด็กกระโปกปรากฏตัวออกมาไอ้พวกผู้นำของ Dark Triad ที่ว่าเทพๆถึงข้าวชะตาขาดแล้วล่ะครับน่าเศร้าใจแทนไอ้พวก Dark Triad จริงๆ ให้กล่าวโดยสรุปของในตอนนี้เลยก็คือ yuno ได้ทำการพูดคนเดียวทั้งตอน แถมทำการเปิดโปโชว์คนในที่ประชุมไปอีกหนึ่งดอก จนเนสต้องยอมพา yuno ไปที่อาณาจักรสเปซด้วย เพราะพลังของ yuno ตอนเปิดโปนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลย และเมื่อพา yuno ไปด้วยแบบนี้มันก็หมายความว่าคนที่จะไปบวกกับ Dark Triad เป็นล็อตแรกก็จะมีเนส asta yuno อย่างแน่นอน ก็ต้องมารอดูกันว่าระหว่างการเดินทางจะมีการเก็บคนเข้าไปเพิ่มอีกหรือเปล่า ทางด้านของอาณาจักรฮาร์ดก็เหมือนจะหายห่วงได้เพราะพาโทรี่เด็กกระโปกปรากฏตัวออกมาแล้วเหยื่อเคราะห์ร้ายอาจจะไม่ได้เยอะแบบที่พวกเราคิด ก็ต้องมารอดูกันในตอนต่อไปว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าในตอนหน้าต้องคุยกันถึงเรื่องรายละเอียดของเรื่องที่เกิดขึ้นกับอาณาจักรฮาร์ดอย่างแน่นอนหรือจะฉีกไปที่การฝึกของ asta เลยก็ได้อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันและผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมีการแปลผิดพลาดไปตรงไหนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะผมก็ไม่ได้เป็น pro player ด้านภาษาอังกฤษไงมันก็เลยอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างอะไรบ้างแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหากันเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย